สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือสอง แอคคอร์ดมือสองนะครับกับผมนะฮะบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะวันก่อนคันนี้เนี่ยผมได้ถ่ายรวมๆไปนะนะครับรวมๆไปตอนนั้น สี่ คันนะจอดรวมกันนะครับแล้วก็ หนึ่งในนั้นเนี่ยคือคันนี้นะนะครับเป็นคันเดียวที่เป็นตัวท็อปนะฮะตอนนั้นเข้ามาเป็น สองจุดศูนย์ ทั้งหมดเลย สี่ คัน หนึ่งหนึ่งในนั้น สี่ คันนะเป็นตัวท็อปนะฮะ Toyota Camry สองจุดห้า HV Premium ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับรถหน่วยงานของบริษัทไทโอลิกลีซิ่งนะครับอีกแล้วนะของไทโอลิกแล้วนะครับชื่อนี้ผมบอกเลยมีแต่คุณภาพนะฮะรถของเขาดีจริงๆนะสำหรับ ของไทโอลิกนะฮะไทโอลิกซื้อมาเป็นมือหนึ่งนะครับนะมือหนึ่งในเล่มเลยนะครับลำดับสองสำหรับในเล่มของคันนี้นะจะเป็นเพชรยนต์นะฮะแล้วก็ลำดับสามจะเป็นชื่อของลูกค้านะหรือว่าไฟแนนซ์ที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะนะครับก็ มีชื่อ ลูกค้าเป็นผู้ครองนะครับถ้ามีไฟแนนซ์นะนะครับก็จริงๆแล้วก็คือรถมือสองนั่นแหละนะครับแต่ในลำดับเล่มคือลำดับที่สามนะครับคันนี้สวยกิ๊บจริงๆพี่ดูได้เป็นสีบรอนซ์อีกแล้วนะนะครับตัวท็อปนะฮะ สองจุดห้า HV Premium ปี สองพันยี่สิบ รู้สึกผลิตเดือน October นะครับปี สองพันยี่สิบ นะฮะก็ถือว่าเป็นปลายปีนะนะครับตุลาคมนะฮะกระจกบานหน้านะครับนี่นะฮะโอ้โหสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับมีให้แล้วก็ตัวนี้ โตโยต้านะครับแล้วก็ภาษีพรบนะฮะหมดพฤศจิกายนปีหกแปดพี่ปลายปีเลยนะฮะเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะคันนี้ สวยจริงๆใครหาตัวท็อปอยู่นะฮะตัวท็อปนะนะครับต้องรุ่นนี้พี่นะฮะหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะสำหรับป้ายแดงนะนะครับสวยจริงๆนะใครหาอยู่ก็ผมว่าราคาร่วงไปเยอะนะนะครับประมาณครึ่งหนึ่งเพชรยนต์ขายอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ โอ้โหพี่ดูทะเบียนสวยด้วยนะหนึ่งไข่ถุงนะฮะหกแปดสามเจ็ดครับนะฮะได้เป็นสีบรอนซ์นะฮะนี่นะกระจกเดิมโตต้าทุกบานนะฮะติดฟิล์มเรียบร้อยนะอยู่ประมาณสักหกสิบนะฮะหกสิบรอบคันเลย นี่นะใครหาอยู่ก็ให้ไวแล้วกันแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะฮะยางรู้สึกจะเป็นเดี๋ยวนะโอตานี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจนะนะครับอย่าเอายางเป็นเป็นไฟโตนพี่ นะเป็นไฟโตนปีสองพันยี่สิบสี่ นี่ปียางนะครับ นะสองพันยี่สิบสี่ก็ถือว่าใช้ได้ยาวนะสักพักหนึ่งแหละนะคันนี้นะครับใครสนใจก็เข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมยังอยู่ที่เดิมนะผมยังอยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่าเรามีเปิดสาขาเพิ่มเติมที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกแค่นั้นเองนะครับก็รถยังเยอะเหมือนเดิมนะนี่แคมรี่ยังจอดเต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมมีตัวท็อปแนะนำอีกคันหนึ่งคันนั้นเลขไมล์เจ็ดหมื่นนะคันนี้เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโลแต่คันนั้นนะเลขไมล์เจ็ดหมื่นนะครับปีสองพันยี่สิบเดี๋ยวนะปีสิบเก้าหรือปียี่สิบเอ็ดเนี่ยผมจำไม่ได้เดี๋ยวไปดูอีกทีนะคันนั้นนะฮะเลขไมล์เจ็ดหมื่นนะแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทราคาเท่ากันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในของคันนี้กันครับมาครับมาดูกันต่อในส่วนของภายในคันนี้กันนะครับภายในจะเป็นเบาะสีดำนะฮะแผงประตูสีดำแล้วก็คอนโซลสีดำทั้งหมดนะสำหรับตัวท็อปนะฮะเลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโลนะครับแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทพี่ดูคันนี้รถเพิ่งเข้านะครับนะฮะยังไม่ปรับสภาพเลยนะนี่นะโอ้โห ยังเลอะอยู่เลยนะ <laughs> แล้วก็ผ้ายางนะครับนะครบทั้ง สี่ ชิ้นนะฮะพรมปูพื้นนะครับของ Camry ตรงรุ่นนะฮะเบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับพนักพิงแล้วก็ดันหลังนะครับ นะฮะปีกเบาะมียับบ้างนะฮะย่นบ้างนะประมาณนี้เลยนะฮะเลขไมล์แสนเจ็ดนะฮะก็อยู่สภาพประมาณนี้นะครับ เบาะสวยอยู่นะฮะไม่มีขาดนะนะครับที่พักแขนเท้าแขนนะครับนี่นะแล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างนะครับมีปรับไฟฟ้าด้วยนะนะฮะปรับพนักพิงแล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับแต่หัวเกียร์สวยกันนี่นี่นะฮะเดี๋ยวปรับปรุงสภาพให้เพิ่มเติมแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเอาไว้เงาเลยนะครับ แล้วก็ตรงที่ใส่แก้วนะฮะเยติ เนี่ยใส่ใส่ได้นะใหญ่ๆอยู่นะครับแล้วก็ตรงปรับพัดลมเนี่ยตรงพนักพิงด้านหลังนะฮะมีให้เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นโหมดการขับขี่ Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับ อี วี Mode เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะครับมีมาให้แผงประตู นี่ มี Memory Seat นะครับปรับกระจกไฟฟ้าพับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ Central Lock นะฮะกระจกขึ้นลงออโต้ทั้งสี่บานนะฮะไฟ welcome นะครับมีมาให้ซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับเม็ดอาร์คสวยจุดเชื่อมต่อเดิมสวยนะครับกระจกเดิมโตต้าคันนี้ได้กระจกเดิมหมดเลยนะนะครับแล้วก็โครเมียมนะครับด้านในไฟเม็ดไลท์นะมีมาให้นะฮะมาสตาร์ทเครื่องกันเลยดีกว่า นะครับปึ๊บ หนึ่งสองสาม นี่เครื่องติดแล้วนะ <laughs> นี่คือติดแล้วนะผมแต่เงียบมากเลย นะฮะเงียบมากเลยพี่ นะฮะก็ผมให้ดูสองฝั่งนะมันคือคล้ายๆเป็นรันเวย์เครื่องบินเลยนี่นะครับเลขไมล์อยู่แสนหนึ่งหมื่น เจ็ดพันโลนะฮะแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโลไฟโชว์อย่างอื่นไม่มีนะน้ำมันประมาณครึ่งถังนะครับระบบ ระบบความปลอดภัยที่เปิดใช้งานอยู่ก็มีแจ้งเตือนรถออกนอกเลนแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับแล้วก็ ตัว Adaptive อ่าไม่ใช่สิอ่า Blind Spot Monitor นะครับ Rear Cross Traffic Alert นะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันคันนี้มี Adaptive Cruise Control ให้นะฮะอยู่ตรงนี้นี่ นะฮะแล้วก็ Paddle Shift นะครับอีกทั้งคันนี้เนี่ยมีในส่วนของหน้าจอที่เป็น Pop Up นะนะครับสะท้อนของกระจกนะนี่เห็นไหม นี่ฮะเห็นไหมครับนี่ขึ้นกระจกนะอันนี้คือขึ้นกระจกนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูปุ๊บ นี่ นะฮะ มันจะขึ้นอยู่กระจกนะนะครับก็จริงๆมันมีทุกคันแหละสำหรับที่เป็นตัวท็อปนะฮะแต่บางคันผมไม่ได้ไม่ได้สาธิตให้ดูนะนะครับนอกนั้นก็ ใช้งานได้ปกตินะเดี๋ยวผมลองดูค่าเฉลี่ยสิขึ้นไหม เดี๋ยวลองดูค่าเฉลี่ยนะครับปุ๊บ อ่าตรงไฟโชว์สำหรับแรงดันลมยางไม่มีนะค่าเฉลี่ยตอนนี้ น้องขับไปวนไปวนมาแถวนี้ขึ้นอยู่ สิบสามจุดหก โลลิตรนะ สิบสามจุดหก นะ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับนะแต่จริงๆทำได้เยอะกว่านั้นนะน่าจะเป็นยี่สิบโลลิตรเลยนะครับอ่ะในเรื่องของอ่า power outlet นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะแล้วก็ ยู เอส บี นะมีมาให้แล้วก็ในเรื่องของ wireless charger นะสำหรับชาร์จโทรศัพท์นะมีมาให้แอร์นะครับเป็นดิจิตอลนะมี Nano E ให้นะฮะแยกซ้ายขวานะฮะปรับออโต้ได้ปรับอุณหภูมิได้นะฮะคันนี้ในแอร์สามโซนนะฮะพิเศษสุดจะอยู่ตรงด้านหลังนะฮะฝั่งคนนั่งหลังนะครับผม นะฮะก็ สามารถปรับในเรื่องของมีแผงคอนโซลด้านหลังนะนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะนะครับตัวนี้ไฟเม็ดไลท์ให้แล้วก็ตกแต่งเป็นลายมิเลเนียมนะครับรองท็อปก็ได้ตกแต่งเป็นตัวลายมิเลเนียมเหมือนกันนะวันก่อนผมลงตัวรองท็อปไปที่เป็นตัวสีขาวนะครับนะฮะคันนี้ได้เครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับ ดูกล้องถอยกันหน่อยหนึ่ง สอง สามปึ๊บ นี่ ก็ชัดเจนนะฮะตัวรองตัวท็อปนะครับนะกล้องจะประมาณนี้นะฮะจะประมาณนี้เลยแต่ตัวตัวท็อปจะได้ ตัวเครื่องเสียงของ เจ บี แอล แล้วก็ขนาดของหน้าจอที่ใหญ่กว่าหนึ่งนิ้วนะนะครับตัวนี้ได้หน้าจอแปดนิ้วมาแล้วก็มีลำโพงที่เป็น tweeter นะครับฝังอยู่ในเสา เสา A นะครับนะฮะหนึ่งคู่นะฮะแล้วก็ตัวลำโพงใต้กระจกบังลมหน้านะฮะแล้วก็แผงประตูนะครับในส่วนของด้านด้านหน้าเนี่ยนะฮะมีมีหกตัวนะสำหรับลำโพงนะครับนะฮะแล้วก็ตรงนี้ แผงบังแดดนะครับด้านบนนะมีกระจกให้มีไฟให้นะตรงนี้มีไฟส่องแผนที่นะครับเป็นเล็กๆมินิมอลสีขาวนะฮะมีมาให้นี่นี่ก็มีให้ด้านบนหลังคาสลูปปุ๊บ นะฮะ ใส่ฟิล์มติดฟิล์มเรียบร้อยนะน่าอยู่มันหกสิบครับพี่นะครับก็ขับกลางคืนเปิดหลังคาสลูปได้นะหรือว่าเปิดเฉพาะเอ่อเปิดให้แสงเข้านะตอนกลางคืนได้นะครับแต่กลางวันไม่แนะนำพี่นะมันจะร้อนถ้าร้อนมากนะไอความร้อนจะเข้านะครับนะก็เลื่อนตัวนี้ปิดเข้ามานะฮะมันจะลดอุณหภูมิในส่วนของห้องโดยสารได้คันนี้มีแอร์แบ็กให้เก้าใบนะฮะด้านหน้าห้าด้านหลังสี่ด้านหน้าอยู่ที่หนึ่ง สองนะฮะแล้วก็เสา A คู่หนึ่งนะครับเป็นสี่หัวเข่าอีกหนึ่งเป็นห้าด้านหลังอยู่ตรงเบาะคนขับเบาะคนนั่งด้านหลังนะฮะหนึ่งคู่แล้วก็เสา C อีกหนึ่งคู่รวมเป็นเก้านะครับก็ถือว่าให้มาเยอะมากนะสำหรับคันนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะนะครับปุ่มกดนะมีเปิดปิดไฟหน้าออโต้นะฮะ traction control แล้วก็ฝาท้ายฝาถัง push start นะฮะก็จะประมาณนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับมาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังเลยมาฮะปุ๊บ ที่ผมเปิดไฟรอไว้เลย ด้านหลังนี่ เอ่อจะเป็นไฮไลท์นะสำหรับรถ ในส่วนของรถผู้บริหารนะครับแล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนะฮะตัวนี้ถือว่าสุดแล้วสำหรับสายแคมรี่ นะฮะแผงประตูด้านหลังพี่ดูปึ๊บ ไฟส่องพื้นนะครับซีลกาวเดินน้ำฝานะฮะ ประตูเดิมพี่นะฮะประตูเดิมหมดเลยนะครับกระจกเดิมโตต้านะฮะติดฟิล์มเรียบร้อย เอ่อ skirt plate กับบันไดนะครับมีเลอะนิดหน่อยนะตัวนี้เป็นช่องระบายของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะ ผ้ายางไม่ใช่ของมันนะนะครับ ผ้ายางไม่ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ ไฟด้านหลังนะฮะเอ้ยไม่ใช่แอร์ด้านหลังก็วันนี้พูดผิดบ่อยนะฮะพูดผิดบ่อยเลย แล้วก็เบาะด้านหลังนะครับนี่เนี่ยเบาะด้านหลังปึ๊บ โอ้โหสวยอยู่ยังสวยอยู่เบาะฝั่งนี้น่าจะยับกว่านะฮะคันนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นรถผู้บริหารจริงๆนะมีคนขับแล้วก็มีคนนั่งหลัง พี่สังเกตดูเบาะฝั่งนี้นะฮะ จะไม่ถูกใช้งานเยอะกว่าฝั่งนี้จะใช้งานเยอะกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวท็อปพี่ปุ๊บนี่ มันต้องมีแบบนี้นะ นี่นะควบคุมในเรื่องของตัวเอ่อ entertainment ด้านหน้านะครับเสียง track ต่างๆนะฮะแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะควบคุมอุณหภูมิของแอร์นะครับนี่แอร์จากตรงนี้นะนะครับเท่ากับว่ามีแอร์สามโซนแล้วก็ด้านล่างมีเชื่อมต่อให้อีกสอง port นะฮะ เป็นเอ่ ไฟรถนะนะครับนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเบาะสามารถปรับเอนได้นะครับหนึ่ง สอง สามปุ๊บ เลื่อนลงเลยนะมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ประมาณสิบองศานะครับนี่ก็ถือว่าลงได้เยอะอยู่นะนี่นะฮะ ก็ถือว่าได้ผ่อนคลายอยู่นะครับทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้เหมือนกัน ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับตรงนี้จะเป็นตัวออกของตัวถุงลม นะครับแอร์แบ็กนะนะครับแล้วก็มีใส่แก้วตรงนี้ได้นะครับอ่ะก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบถ้วนเอกสิทธิ์เฉพาะสำหรับ Camry ตัวท็อปเท่านั้นนะด้านหลังเป็นม่านหลังไฟฟ้านะครับตรงนี้เป็นไฟ นะฮะห้องโดยสารนะ เล็กๆมินิมอลหน่อยแต่บอกว่าสว่างอยู่นะใช้ใช้ได้เลยนะครับ ยางสิบเจ็ดนะฮะแม็กสิบเจ็ดนะครับล้อหลังเป็นดิสนะฮะ ปีสองพันยี่สิบสี่นะสัปดาห์ที่สามสิบเอ็ดนะครับผมของไฟโซนใช้ได้ยาวๆเลยนะด้านบนหลังคา ตัวกระจกสลูปนะฮะยางขอบกระจก นี่พี่ดูไม่มีแห้งไม่มีกรอบไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะคันนี้ได้สภาพเดิมด้านหลัง ไฟท้ายติดครบทุกดวงนะครับ นี่นะครับไฮบริดท่อจะออกในด้านซ้ายนะ นะครับแต่ถ้าเป็น สองจุดศูนย์ ท่อจะออกขวา นะครับแล้วก็ถ้าเป็น สองจุดห้า จี ท่อจะออกคู่นะครับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังสี่จุด ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับไฟเลี้ยวไฟขอทางติดปกตินะครับจะมีเลื่อนๆเป็นสีฟ้าด้วยนะแต่พอเป็น Minor Change จะเป็นไฟบล็อกเดียวกันหมดเลยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนตัวท็อปเลยนะครับ นะอ่ะมาเปิดดูฝาท้ายกันหน่อยปึ๊บ เอ่อ ตัวนี้แม่นอาร์คยังอยู่นะฮะซีลกาวเดิมทั้งฝานะฮะโคมไฟไทยโคยโตเดิมนะฮะลูกไปไม่มีสักสีรองพื้นเดิม นะครับโอ้โหสภาพสวยเดิมกระจกเดิมโตต้านะฮะไร้ฝ้าไม่มีขาด รางน้ำสวยนะครับแล้วก็ จุดขึ้นลงจุดพักของพี่นี่ เนี่ยผมว่าอยู่ในสภาพเดิมนะมีเลอะนิดหน่อยพี่ มีเลอะนิดหน่อยภายในมีเลอะนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องทำความสะอาดเพิ่มเติมพี่นะฮะสำหรับคันนี้นะเอ่อ ซีลทางมะพร้าวด้านใน นะฮะแล้วก็แผ่นแดมยังอยู่นะนะครับสภาพภายในค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานแม่แรงมะขันล้อแม่ขันแม่แรงนะครับหูลาก แล้วก็โอ้โหเซอร์ไพรส์อีกแล้วพี่ยางผมอยากให้ดูยางนะ แม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะที่เป็นตัวยางอะไหล่นะครับพี่ดูหน้ายาง ดูสีของหน้ายางพี่โอ้โหลึกลึกเลย ไม่เคยแตะพื้นเลยผมว่านะไม่เคยแตะพื้นเลยนี่นะฮะ หน้ายางยังลึกอยู่เลยนะครับแล้วก็เป็นล้อแม็กด้วยนะคันนี้เท่ากับว่าได้ล้อแม็กมาเอ่อสิบเจ็ดนิ้วห้าวงนะครับได้ล้อแม็กมาห้าวงนะอันนี้ถือว่าโอเคเลย นะครับยางยังใหม่อยู่เลยนะฮะมาฮะมาดูกันต่ออันนี้รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับไม่เหมือนตัวเบนซินล้วนที่รองรับน้ำมัน อี แปดห้า ได้นะ นะครับ แล้วก็เบาะหลังพี่ดูโอ้โห กิ๊บจริงๆนะนะครับย่น ย่นยับนิดหน่อยนะฮะนะครับไม่ถึงกับ ฟูที่แบบไม่มีรอยเลยนะนะครับผมว่ารถใช้งานคันนี้ รถใช้งานรถผู้บริหารนะครับ นี่นะฮะแผงประตูนะครับเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงปุ๊บ นะกลับมาได้เซกเพจ ฝั่งคนนั่งข้างนะก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับผ้ายางไม่ใช่ผ้ายางเดิมนะต้องแจ้งไว้อย่างนี้ นะฮะเบาะไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนเครื่องลงเบาะพนักพิงแล้วก็ดันหลังนะครับมีมาให้เหมือนคนขับเลย นะอันนี้นะปีผลิตนะครับผม October ปี สองพันยี่สิบ นะครับ Made in Thailand นะ อ่าเลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง เอ สอง ห้า เอ นะครับนะสติ๊กเกอร์มกสติ๊กเกอร์ตัวรถนะฮะยังอยู่ คอนโซลสวยด้านบนมี soft touch ด้วยนะนี่ นะครับแผงประตูสวย นะฮะ สภาพเดิมจุดเชื่อมต่อเดิมนะครับ แล้วก็ซีลกาวในน้องฝามาคันนี้ โอ้โหออกห้างอยู่ล้านเจ็ดเก้าเก้านะเพชรยนต์ขายอยู่ แปดแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทหายไปก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะ นะครับหายไปประมาณครึ่งหนึ่งตีว่าล้านแปดอะนะครับเหลือเก้าแสนประมาณนั้นนะครับมาด้านหน้านะฮะระบบความปลอดภัยที่ให้มานะครับตัวหลังโลโก้ตัวเนี้ยนะครับโลโก้ตัวนี้จะมีเฉพาะของตัวท็อปเท่านั้นนะจะเคลือบเต็มนะฮะ เคลือบอะคริลิกเต็มโลโก้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นตัวเรดาร์นะฮะที่วัดระยะความห่างนะของตัว Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็จะมีกล้อง เอ ดี เอ เอส อยู่ตรงนู้นนะครับตรงกระจกด้านบนนะกระจกบังลมหน้าด้านบนตัวนั้นเนี่ยจะจับในเรื่องของตัวเลนนะฮะแจ้งเตือนรถออกนอกเลนหรือว่ารักษารถให้อยู่ในเลนแล้วก็ดึง หน่วงพวงมาลัยกลับนะครับเมื่อรถออกนอกเลนนะฮะ นี่ คุ้มจริงๆพี่คันนี้นะใครหาอยู่ผมว่า คุ้มนะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้เป็นสีบรอนซ์ด้วยแล้วก็ได้เป็นตัวของบริษัทไทโอริกด้วยนะ นะครับเดี๋ยวปิดประตูนิดนึง น้องถอยรถนะฮะ มากันต่อนะฮะนี่ส่วนของเครื่องยนต์นะครับ นะดูสแตมป์ก่อนเลยพี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครบถ้วนนะฮะสำหรับตัวท็อปนะฮะต้องห้าดวงนะนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบเซาหลินซินกาวด้านบนนะฮะรูกลมสวยนะฟิล์มใส ฟิล์มใสยังอยู่นะครับ น็อตไม่มีขยับนะได้สภาพเดิมสีเดิมด้วยนะครับแล้วก็ฉนวนกับความร้อนนะฮะด้านบนไม่มีตกท้องช้างนะแนบแนบแน่นแน่น นะครับน็อตฝั่งนี้ไม่มีขยับครับ นะฮะเครื่องยนต์ เอ สอง ห้า เอ นะนะครับทำงานควบคู่กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะพละกำลังสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้าพี่นะครับก็ประเก็นฝาสูบฝาวาล์วแห้งๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะ เอ่อยางแท่นเครื่องนะครับจะมีน็อตสามตัวสีม่วงนะครับ นะฮะนี่คือยางแท่นเครื่องนะนะครับสำหรับตัว สองจุดห้า จี แล้วก็ติ่งกาวยังอยู่นะนะครับในส่วนของประเก็นฝาสูบฝาวาล์วนะครับแห้งๆพี่ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับน้ำเบรกกระโหลกบังโคลนด้านในเม็ดอาร์คอยู่ครบสวย นะแผงฟิวส์รีเลย์ถังพักน้ำนะครับ นะฮะนี่คือเสียงเครื่องยนต์นะ นี่คือเสียงของมอเตอร์ไฟฟ้าดีกว่ามอเตอร์ไฟฟ้านะครับเครื่องยนต์จะดังกว่านี้ แล้วก็ชุดสายไฟสีส้มของตัวไฮบริดนะครับกระโหลกบังโคลนด้านในนะฮะปั๊ม เอ บี เอส อยู่นี่นะครับ เอ่อ อี ซี ยู นะฮะแผงฟิวส์รีเลย์นะกรองอากาศครับผมแล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้า นี่นะครับแล้วก็ตัวแผงจิ้งหรีดปิดคันบนหม้อน้ำนะครับได้สภาพเดิม นะฮะนี่ ไม่มีแตกไม่มีหักพี่นะอันนี้ เงียบๆอยู่นะนะครับยี่สิบโลลิตรผมว่ามีให้เห็นอยู่ออกห้างอยู่ล้านเจ็ดเก้าเก้าตีว่าล้านแปดนะเป็นยนต์ขายอยู่ที่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะหายไปประมาณครึ่งหนึ่งครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มแล้วก็ ซื้อสดมี แวต สามจุดห้า นะสามารถคุยรายละเอียดได้เบอร์ผมด้านล่าง ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับบีมเพชรยนต์นะฮะแล้วก็ในส่วนของ ไลน์ แอดนะครับมี เอส ไอ นำหน้า หกหก บี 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 นะครับก็ แคปรูปแล้วก็ทักกันเข้ามาได้เลยผมมีน้องช่วยตอบประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยพี่ นะครับ คันนี้นะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และอีกหนึ่งคันนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหมือนกันแต่คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับท้ายคลิปแล้วกันนะเอาให้ดูท้ายคลิปแล้วกันคันนี้ผมถ่ายเคยถ่ายลงไปแล้วห้าเจ็ดสี่ห้านะครับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเอง นะฮะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่นะฮะเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับตีว่า แปดหมื่น แล้วกันผ่านการตรวจสภาพเรียบร้อยนะฮะคันนี้นะครับอยู่ที่เพชรยนต์สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ใครหาไมล์ขนาดนี้อยู่ก็เข้ามาดูได้นะมาทดลองขับกันได้นะครับคันนี้ นะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทออกห้างอยู่ล้านเจ็ดเก้าเก้าเหมือนกันนะภายในเหมือนกันเปรียบเลย นะครับภายในไม่ต่างกันนะฮะรถของหน่วยงานปลดประจำการเหมือนกันแต่คันนี้เลขไมล์น้อยกว่า เจ็ดหมื่น นะครับราคาเท่ากัน นี่ นะครับระบบความปลอดภัยที่ให้มาเหมือนกันทั้งหมดนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับ Blind Spot Monitor Traction Control Rear Cross Traffic Alert นะฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันนะฮะมีมาให้ครบจริงๆพี่คันนี้นะครับแล้วก็ตัวสะท้อน ขึ้นกระจกนะนะครับในเรื่องของมาตรวัดต่างๆความเร็วต่างๆนะครับมีมาให้สำหรับตัวท็อปเท่านั้นพี่นะครับโอเคไว้มานี้นะใครหารุ่นนี้อยู่นะครับสำหรับสีบรอนซ์ผมมีสองคันนะที่เป็นตัวท็อปนะครับสีขาวผมมีรองท็อปอยู่หนึ่งคันวันก่อนลงไปแล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับโอเคไว้มานี้ผมลาไปก่อนนะสวัสดีครับ